สำหรับพิธีกรรมภาคเช้า ท่านประธานสงฆ์นำสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัย และปฏิบัติธรรม ก่อนที่จะประกอบพิธีอาราธนาศีล และพิธีถวายกองบุญทอดผ้าป่าบำรุงวัด โดยประธานกองบุญคือ กัลยาณมิตรประเทืองทักกี้ กัลยาณมิตรทองสายรัชพงษ์และครอบครัว พร้อมด้วยร้าน Yummy Thai ส่วนพิธีถวายกองบุญเทียนพรรษาวัดพระธรรมกายฟลอริดา ประจำปี 2565 มีคณะกัลยาณมิตรวัดพระธรรมกายฟลอริดาจำนวนกว่า 29 ครอบครัว ได้ร่วมกันเป็นเจ้าภาพกองบุญถวายเทียนพรรษา โดยประธานกองบุญคือ กัลยาณมิตรนายแพทย์มานัส กัลยาณมิตรจารุวรรณ ประเสริฐธรรมและครอบครัว กัลยาณมิตรประมวลศิลป์โฮกแลนด์ กัลยาณมิตรอุไรวรรณ กัลยาณมิตรพราวเบิร์ด และร้านแอสไซสยามไทยครูซีน พิธีถวายพระอาบน้ำฝน และอัฐบริขาร โดยประธานกองบุญคือ กัลยาณมิตรประมวลศิลป์โฮกแลนด์ กัลยาณมิตรประเทืองทักกี้ กัลยาณมิตรรัชพงษ์ กัลยาณมิตรทองสายรัชพงษ์และครอบครัว พร้อมด้วยร้าน Yummy Thai และกัลยาณมิตรสมเกียรติสุนันทนาสุขค่ะ จากนั้นนะคะก็เป็นพิธีบำเพ็ญกุศลสวดพระอภิธรรมแด่กัลยาณมิตรโดนัลด์ ฮาโฮกแลนด์ และพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน พร้อมกันนี้ตัวแทนคณะประธานและสาธุชนผู้มีบุญ ได้ถวายปัจจัยกองบุญต่างๆ แด่คณะสงฆ์ก่อนที่จะร่วมกันตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง และร่วมกันถวายภัตตาหารเพลด้วยความปลื้มปิติเบิกบานในบุญกันทุกคนค่ะ